ชาวกัมพูชาเสียงแตกหลังจากฮุนเซนบอกซีเกมครั้งก่อนไม่ได้ใช้เงินจีนแม้แต่แดงเดียว ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากสมเด็จฮุนเซนนะฮะได้ออกมาตอบโต้สื่อของประเทศไทยของเรานะครับแต่เจ้าตัวนั้นบอกว่ายืนยันว่าการกระทำของเขานั้นไม่ได้ต้องการจะตอบโต้ประเทศใดเลยอยากจะบอกว่าซีเกมครั้งที่ผ่านมาเขานั้นไม่ได้ใช้เงินจีนแม้แต่แดงเดียวนะฮะอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าซีเกมครั้งที่ผ่านมานั้นจัดที่กัมพูชาแล้วก็ทำเพื่อความภาคภูมิใจของคนในประเทศไม่ว่าจะเป็นการจัดหานักกีฬาโอนสัญชาตินะครับที่เป็นคนอเมริกันบ้างคนยุโรปบ้างคนแอฟริกันบ้างมารับใช้ทีมชาติกัมพูชานะครับและแน่นอนว่านักกีฬาเหล่านี้ไม่ได้มาฟรีๆแล้วครับเขาต้องมีค่าตัวมีเงินที่จะต้องจ่ายจากรัฐบาลของกัมพูชาแต่ฮุนเซนก็ปฏิเสธนะครับว่าเขานั้นไม่ได้รับการสนับสนุนจากจีนเลยแม้แต่น้อยเงินทั้งหมดที่ใช้คือเงินของกัมพูชาโดยฮุนเซนนั้นได้แถลงผ่านทางหน้า Facebook ของตัวเองนะครับแต่อย่างที่รู้กันในประชาคมโลกทั่วไปแหละครับว่าจีนนั้นให้การสนับสนุนการจัดการซีเกมครั้งที่ผ่านมาเพราะกัมพูชาใช้ข้ออ้างว่านี่คือการจัดกีฬามหกรรมนานาชาติครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่กัมพูชาเคยจัดการมาจีนจึงเข้ามาให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินทุนการสร้างสนามกีฬามรดกเตโชแห่งใหม่แล้วก็การบริหารจัดการต่างๆมากมายที่จีนให้การสนับสนุนนะครับแต่ดูเหมือนว่าฮุนเซนจะลืมเรื่องนี้ไปแล้วฮะแล้วก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ชาวกัมพูชาเชื่อว่าทั้งหมดมันเป็นการจัดการของตนเองโดยไม่ได้พึ่งพิงต่างชาติเลยโดยเขาได้ให้บทความเอาไว้ผ่านหน้า Facebook ของตัวเองนะครับโดยบอกว่าหากพูดถึงการใช้จ่ายเงินในการแข่งขันครั้งที่ผ่านมากัมพูชานั้นไม่ได้ใช้เงินจีนแม้แต่เซนเดียวนี่คือข้อความของฮุนเซนนะฮะประธานวุฒิสภาของกัมพูชาที่ชี้แจงบนหน้า Facebook ของตัวเองนะครับว่าซีเกมครั้งที่ผ่านมาที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพในปี 2023 นั้นกัมพูชาจัดการด้วยตัวเองและเขายังบอกอีกนะครับว่าตัวเขาเองนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นนะเพราะแต่ละประเทศก็มีวิธีการบริหารจัดการของตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเขานั้นไม่กล้าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับประเทศไทยเลยเพราะคนไทยนั้นเป็นหนึ่งในพลเมืองที่ร่ำรวยแล้วก็เป็นชาตินิยมมากๆแล้วก็ชอบเหยียดหยามชาติอื่นโดยเฉพาะกัมพูชาซึ่งเป็นประเทศที่ยากจนกว่าไทยกัมพูชานั้นน่าจะเป็นคนขอทานครึ่งประเทศเลยมั้งซึ่งประธานวุฒิสภาของกัมพูชานะครับได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาของทางสื่อฝั่งไทยของเราว่ากัมพูชานั้นใช้เงินของจีนในการจัดการแข่งขันซีเกมซึ่งฮุนเซนก็เชื่อว่าข้อกล่าวหานี้มันไม่ถูกต้องเอาเสียเลยกัมพูชานั้นไม่ได้ใช้เงินจีนเลยแม้แต่แดงเดียวซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับยังได้กล่าวต่อไปอีกว่าจริงอยู่ที่จีนให้การสนับสนุนในการสร้างสนามมรดกเตโช แต่ในเรื่องอื่นๆนั้นฮุนเซนเป็นคนจัดการเองทั้งหมดคนไทยบางส่วนบอกว่ากัมพูชานั้นใช้เงินของจีนในการจัดการแข่งขันแต่เขาขอยืนยันกับชาวกัมพูชาทั้งหมดว่าการกระทำนี้เป็นเพียงแค่การดูหมิ่นกัมพูชาและจีนจากทางฝั่งของประเทศไทยเท่านั้นโดยระบุว่ากัมพูชาได้รวบรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการจัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ผ่านมาแล้วก็เอาไปใส่ในงบประมาณของแผ่นดินของกัมพูชาซึ่งมีการเฉลี่ยงบประมาณแผ่นดินออกตั้งแต่ปี 2561 ถึงปี 2565 คิดเป็นเงินต่อปีราวปีละ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นแล้วมันก็สิ้นสุดลงไปแล้วตั้งแต่ปี 2566 กัมพูชาใช้เงินจัดการการแข่งขันกีฬาซีเกมเพียงแค่ 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นซึ่งกัมพูชามีงบประมาณแผ่นดินโดยรวมตั้ง 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐทำไมจะทำไม่ได้แม้งบประมาณแผ่นดิน 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่กัมพูชาจัดการการแข่งขันซีเกมนั้นฮุนเซนบอกว่าจริงๆกัมพูชาใช้เงินไปเพียงแค่ 118 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทางของนักกีฬาที่พักอาหารซึ่งทั้งหมดนั้นฮุนเซนจัดการให้ฟรีทั้งหมดหลังจากนี้พลเมืองไทยบางส่วนกลับยังล้อเลียนกัมพูชาอยู่ฮุนเซนได้แสดงความห่วงใยไปถึงการแข่งขันซีเกมในปี 2025 ที่ประเทศไทยเพราะไทยนั้นเพิ่งสูญเสียเงินไปจำนวนมากจากอุทกภัยแทนที่จะมุ่งมั่นในการแข่งขันกีฬาให้เป็นมิตรภาพถ้าหากทำได้ก็เอาชนะกัมพูชาและก็เมียนมาให้ได้ซะก่อนเถอะเป็นที่น่าสังเกตว่ากัมพูชานั้นไม่ได้เรียกเก็บเงินค่าที่พักและอาหารจากนักกีฬาต่างชาติกว่า 10,000 คนซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่มีการจัดเก็บรายได้เลยเพราะว่าการแข่งขันกีฬานั้นกัมพูชาไม่ได้เรียกเก็บทั้งค่าบัตรเข้าชมไม่ได้เรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ในนามของเจ้าภาพการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 23 กัมพูชานั้นเป็นผู้ตัดสินใจที่จะไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมทั้งหมดเพราะมองว่าชาว ASEAN นั้นเป็นมิตรประเทศและจะส่งเสริมความสามัคคีในภูมิภาคการแข่งขันกีฬาซีเกมในกัมพูชานั้นกัมพูชาพยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้เกิดความสามัคคีนะอันนี้ก็เป็นคำกล่าวของฮุนเซนนะครับซึ่งการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้นะครับกัมพูชาตัดสินใจไม่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาจำนวน 8 ชนิดกีฬาจาก 21 ชนิดกีฬานะครับแล้วก็ลดจำนวนนักกีฬาลงจาก 332 คนเหลือเพียง 150 คนเท่านั้นแต่กัมพูชาเองก็อ้างเรื่องของความปลอดภัยนะฮะแล้วก็บอกว่ากัมพูชาและไทยนั้นยังไม่สามารถยุติข้อพิพาทที่ชายแดนได้แล้วก็ยืดเยื้อยาวนานมาแล้วหลายเดือนเพราะฉะนั้นเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยของนักกีฬานะฮะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ฮุนเซนนั้นออกมาปฏิเสธนะฮะว่าตัวเองนั้นไม่ได้รับความช่วยเหลือจากจีนเลยที่เขาทำเนี่ยเขาทำเพื่อชาวกัมพูชาล้วนๆและที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าหากไม่มีตัวเองเนี่ยกัมพูชา ก็คงจะทำแบบนี้ไม่ได้แต่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาครับคุณผู้ชมครับมันกลับเสียงแตกครับส่วนหนึ่งก็สนับสนุนฮุนเซนอีกส่วนหนึ่งมองว่าไอ้เงินที่ฮุนเซนอ้างว่าไม่ใช่เงินของจีนนั้นมันน่าจะเป็นเงินของสแกมเมอร์นะฮะตอนนี้ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่นั้นเริ่มตาสว่างขึ้นแล้วนะครับยิ่งชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศเนี่ยยิ่งรู้เช่นเห็นชาติของฮุนเซนอย่างชัดเจนนะครับว่าการกระทำของฮุนเซนการใช้เงินที่ฟุ่มเฟือยของกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมานั้นมันน่าจะเป็นเงินที่ได้จากสแกมเมอร์จริงๆแอดเชื่อว่าฮุนเซนเองก็ไม่ได้วางแผนอะไรขนาดนี้แหละครับแต่เขานั้นตามน้ำไปฮะเพราะว่าเปิดใบอนุญาตคาสิโนในกัมพูชาเนี่ยเยอะมากๆณปัจจุบันนี้นะครับกัมพูชานั้นยังไม่สามารถเปิดคาสิโนที่ขออนุญาตเอาไว้ได้ทั้งหมดนะฮะซึ่งจ่ายค่าประทานบัตรจ่ายค่าสัมปทานให้กับรัฐบาลไปแล้วแต่ยังไม่ได้ก่อสร้างเนี่ยอีกจำนวนมากเลยละครับและนานาชาติก็เชื่อว่าไอ้คาสิโนที่ขอใบอนุญาตไว้กับรัฐบาลของกัมพูชานั้นไม่น่าจะได้ประกอบกิจการที่เป็นคาสิโนจริงๆนะฮะน่าจะเป็นการประกอบการธุรกิจสแกมเมอร์เสียมากกว่านะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่านะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกเป็นของชาวไทยของเรานะฮะได้มาคอมเมนต์เอาไว้โดยบอกว่านายฮุนเซนนั่นแหละคือตัวที่สร้างปัญหาให้กับเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามหรือ Laos ฮุนเซนจะตกนรกแน่นอนส่วนลูกชายของเขาก็ไม่สามารถควบคุมชาวกัมพูชาได้หากไม่มีอาวุธคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันเสียดายเงินว่าหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าถ้าคุณรู้สึกเสียใจคุณก็ไม่ควรเป็นคนกัมพูชาหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับอีกนะฮะโดยบอกว่า หลานสาวของฉันบอกว่าเสียดายเงินอีกคนที่มาตอบกลับเช่นกันนะฮะบอกว่าทำไมถึงเสียใจล่ะลุงเงินที่เราใช้ก็เป็นเงินของประเทศเราเองเป็นเงินที่อยู่ในท้องถิ่นของเราเองค่าใช้จ่ายอื่นๆเราก็ออกเองมีแต่ชาติใน ASEAN ชาติอื่นนั่นแหละที่ได้กำไรอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับเช่นกันนะบอกว่าระวังตัวเอาไว้ด้วยนะเด็กๆโพสต์แบบนี้เดี๋ยวจะติดคุกเอา อีกคนหนึ่งที่มาคอมเมนต์เช่นกันนะฮะบอกว่าฉันก็เสียดายเงินเหมือนกัน หลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าดูจากสถานะของคุณแล้วอย่าทำตัวโง่นักเลยกัมพูชาของเราเพิ่งเข้าร่วม ASEAN ได้ไม่นานและเราก็เป็นได้ถึงขนาดนี้แทนที่จะภูมิใจกลับมาขัดขากันเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันเชื่อนะว่าสมเด็จน่ะไม่ได้ใช้เงินจากจีนจริงๆแต่เขาใช้เงินจากสแกมเมอร์ หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าใช้งบประมาณของแผ่นดินเว้ยมันเป็นไปตามกฎหมายเราทำกฎหมายขึ้นมาแล้วก็มีการเฉลี่ยงบประมาณในแต่ละปีโธ่ถ้าไม่โง่ก็เงียบปากเอาไว้ หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าพวกเขารู้ฉันเชื่อนะแต่พวกเขาน่ะแค่อยากต่อว่าเฉยๆหลังจากนั้นคนที่มาบอกว่าให้เงียบปากไว้นะก็ตอบกลับอีกครั้งนะครับโดยบอกว่าและเขาจะพูดเพื่ออะไรเขาไม่เคยเรียนหนังสือหรือไงเขาไม่รู้เรื่องไงว่ากัมพูชาของเรานั้นเป็นประเทศที่มีทักษะมีความรู้เรื่องการเงินเป็นอย่างดีและคนที่มาตอบกลับก็ตอบกลับอีกทีนะฮะโดยบอกว่าฉันเข้าใจนะแต่ฉันก็ยังสงสัยสิ่งที่สมเด็จบอกถ้ามีงบประมาณทำไมไม่หาเครื่องบินรบมาไว้ในประเทศของเราเองทำไมถึงปล่อยให้ประเทศอื่นๆมาโจมตีเราได้ทำไมถึงปล่อยให้ประเทศที่อยู่ข้างเคียงอย่างเวียดนามมาทำให้คนเขมรของเรามีความทุกข์ในทุกวันอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับเช่นกันนะฮะบอกว่าถ้าคุณไม่รู้จักใช้สมองคิดก็อย่าพูดอย่าพูดให้คนอื่นรำคาญเราใช้เงินของเราเองโดยเฉลี่ยเงินออกไปในงบประมาณในแต่ละปีแล้วก็หักเปอร์เซ็นต์ออกกัมพูชาของเราน่ะมีปัญญาจ่ายโว้ยเราหางบประมาณในปี 2018 2022 และ 2023 เพื่อใช้ในการจัดซีเกมเข้าใจไหมหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่า <laughs> พวกฝ่ายค้านมันอิจฉามันบอกว่าเราใช้เงินของสแกมเมอร์คุณควรจะเรียนรู้นะว่าพวกสแกมเมอร์มันหลอกลวงมาได้มันได้เงินเยอะก็จริงแต่มันไม่เคยแบ่งให้กับรัฐบาลของเรามันแค่อาศัยประเทศของเราเท่านั้นถ้าคุณไม่รู้จริงก็อย่าอิจฉาอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับเช่นกันนะฮะบอกว่าโอ้พูดไปโน่นพูดอย่างกับตัวเองไม่ใช่คนเขมรแก่แล้วหัดเรียนรู้เรื่องของงบประมาณชาติบ้างนะอย่าทำตัวมั่วๆพูดไปเรื่อยหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่ามึงนั่นแหละที่ไม่รักชาติไม่รู้เรื่องของงบประมาณแผ่นดินรู้ไหมว่ากัมพูชาของเรามีเงินเท่าไหร่แล้วใช้เงินจัดซีเกมไปเท่าไหร่ถ้าเอาแค่งบประมาณแผ่นดินน่ะมันไม่พอจ่ายหรอกหลังจากนั้นคนที่ตอบกลับก็ตอบกลับอีกทีนะฮะโดยบอกว่าเฮ้อฉันละเหนื่อยใจจริงๆเหนื่อยใจกับงบประมาณการศึกษาของประเทศขนาดออกมาแล้วคนในประเทศก็ยังไม่ฉลาดขึ้นเลยไม่เคยรักชาติของตัวเองเลยกู้ยืมเงินเรียนหรือเปล่าถ้ากู้ยืมเงินเรียนแล้วไปเรียนเมืองนอกแล้วยังโง่ขนาดนี้ละก็หัดฝึกตัวเองให้ฉลาดขึ้นบ้างแล้วก็หัดพูดเรื่องดีๆเกี่ยวกับประเทศของตัวเองบ้างอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับเช่นกันนะฮะบอกว่า <laughs> คนพวกนี้เนี่ยสงสัยมันเข้าข้างประเทศไทยว่ามันอยากให้ประเทศกัมพูชาของเราล่มสลายทั้งที่กัมพูชาของเราจ่ายทั้งค่าอาหารค่าที่พักไม่ได้คิดเงินกับนักกีฬาต่างชาติเลยแต่ก็ยังมีคนพูดแบบนี้หลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าใช่ที่รักฉันไม่เข้าใจคนพวกนี้จริงๆอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับเช่นกันนะฮะบอกว่ากินอิ่มนอนหลับมีงานทำอาศัยอยู่เมืองนอกแต่แทนที่จะพูดอะไรดีๆเกี่ยวกับประเทศของตัวเองกลับมาใส่ร้ายกัมพูชา อีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะฮะบอกว่าฉันรู้จักชายคนนี้นะฉันว่าเขาก็แค่พูดลอยๆเอาไว้ยังไงชาวกัมพูชาของเราก็ไม่ต้องไปจำหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะเอามาตอบเอาไว้ค่อนข้างยาวนะครับโดยบอกว่ากัมพูชาของเราต้องการสันติภาพแต่ไทยน่าจะไม่รู้เรื่องนี้คนทั้งโลกรู้ดีว่ากัมพูชาเป็นดินแดนที่มีความสุขและจัดซีเกมในปี 2023 ได้เป็นอย่างดีมันเป็นซีเกมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชาของเรารอโอกาสมานานกว่า 64 ปีภายใต้สันติภาพนี้กัมพูชาภายใต้การนำของสมเด็จมหาเตโชกัมพูชากลายเป็นดาวดวงเล็กๆที่เจิดจรัสแสงจ้ายิ่งกว่าแสงของดวงจันทร์นานาชาติเฝ้าจับตามองการก้าวหน้าของกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านทรัพยากรมนุษย์หรือการป้องกันประเทศกัมพูชาของเราจัดการแข่งขันในประเทศได้เป็นอย่างดีและกัมพูชาก็จะเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพรัฐบาลไทยอ้างว่าการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้มันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นักเพราะว่ากัมพูชาครั้งก่อนทำได้ดีเพราะมีจีนสนับสนุน <laughs> กูตลกชิบเป๋งเลยซีเกมครั้งที่32กัมพูชาเป็นเจ้าภาพแต่เพียงผู้เดียวคำถามข้อแรกก็คือทำไมสหรัฐไม่ช่วยไทยจัดการแข่งขันล่ะคำถามที่2ทำไมกัมพูชาที่เป็นประเทศยากจนที่คนไทยมักดูถูกว่าเรายากจนนั้นถึงจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่32ได้ดีกว่าไทยคำถามที่3เศรษฐกิจของไทยกำลังถดถอยหรือเปล่าทำไมพวกเขาถึงจัดซีเกมได้แบบยากจนขนาดนี้ประเทศไทยจัดซีเกมครั้งแรกในรอบ18ปีนะคำถามที่4คนไทยรู้สึกอย่างไรเมื่อรัฐบาลของตัวเองเป็นเจ้าภาพซีเกมได้แย่สุดๆห่วยสุดๆคำถามที่ฉันอยากรู้ต่อไปก็คือคนไทยชอบดูถูกกัมพูชาตอนนี้คงต้องมาขอโทษกัมพูชาแล้วละที่เขากล่าวหาว่าจีนช่วยกัมพูชาจัดซีเกมไทยไม่มีใครช่วยจัดใช่ไหมล่ะก็เลยกล่าวหาคนอื่นลอยๆแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเขมรของเรามีเงินเยอะนะไม่เชื่อถามอเมริกากับอังกฤษดูได้ถาม ChatGPT ดูก็ได้ว่ากัมพูชาของเรามีเงินเท่าไหร่มีประชากรเท่าไหร่เธอ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าใครว่าเขมรรวยแต่กูว่าจนว่ะตอนนี้กูจนแทบจะไม่มีเงินกูจะอดตายอยู่แล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าปล้นชาติตัวเองเหรอ ไอ้สองพ่อลูกเนี่ยมันไม่เคยมองดูประชาชนกัมพูชาที่โดนน้ำท่วมเลยด้วยซ้ำคือประเทศไทยของเราเนี่ยน้ำท่วมนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีข่าวอึกทึกคึกโครมฮะชาวกัมพูชาก็ดูถูกกันใหญ่นะครับว่าไทยเราน้ำท่วมนะเกิดจากการโจมตีกัมพูชาโน่นนั่นนี่แต่ในกัมพูชาเองก็ท่วมนะครับและที่สำคัญก็คือไม่มีเงินเยียวยาไม่มีการช่วยเหลือทหารก็ไม่เคยเข้าไปช่วยเหลือประชาชนครับเพราะว่าต้องมาประจำการที่ชายแดนปล่อยให้ชาวบ้านดูแลกันเองชาวบ้านตาดำๆนี่อดอยากนะใครที่หารายได้แบบวันต่อวันนี่แทบจะอดตายเลยทีเดียวนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพวกจนเสียมันก็ชอบคอมเมนต์แบบนี้แหละกล่าวหากัมพูชาของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเสียมมันเป็นประเทศที่มั่วพวกมันก็แค่พิมพ์แล้วก็เลื่อนเฟซหนีไป คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าขอบคุณสมเด็จเตโชนะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำได้เป็นอย่างดีพวกเสียมนะถึงกับอายเราเลยหล่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าขอบคุณสมเด็จมหาเตโชฮุนเซนแห่งกัมพูชานะที่สอนให้ประชาชนรู้เรื่องการจัดการการบริหารจัดการเงินแล้วก็แถลงได้อย่างชัดเจนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าในฐานะของคนเขมรคนหนึ่งฉันก็มีความภาคภูมิใจในซีเกมของประเทศเรานะแต่ฉันมองว่าความภาคภูมิใจนั้นมันไม่จำเป็นเลยในขณะที่เราต้องใช้หนี้ต่างชาติใช้หนี้คนอื่นแต่เรากลับใช้เงินไปมากมายกับการแข่งขันที่มันดูแย่ใครๆก็บอกว่าบ้านของเรานั้นจัดการแข่งขันได้อย่างไม่ขาวสะอาดเหมือนกับชาวกัมพูชาของเรานั้นกลัวว่าจะเสียหน้าแต่ความพยายามอวดเงินอวดรวยที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้สร้างความสำเร็จให้กับประเทศเลยมันอาจจะให้ความภาคภูมิใจนะแต่สำหรับฉันแล้วในปลายทางมันไม่ได้สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวไม่สามารถทำให้นักกีฬาในประเทศของเรามีชื่อเสียงเราเองยังคงต้องการจัดการขยะในประเทศของเราให้มากเราอาจจะต้องเตรียมปลูกต้นไม้ให้เยอะกว่านี้เพราะว่าผีเสื้อถ้าจะสร้างรังได้มันต้องเป็นดักแด้ก่อนแต่ดูเหมือนว่าเราจะลัดขั้นตอนจากหนอนแล้วก็ไปเป็นผีเสื้อเลยหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าฉันอ่านแล้วก็งงนะพ่อหนุ่มคุณบอกว่าประเทศของเราไม่ดีเท่าไหร่คุณได้ดูหรือเปล่าว่า GDP ของประเทศของเราน่ะเติบโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์เรามีเงินใช้หนี้สาธารณะต่างประเทศหรอกนะไม่ต้องทำมาเป็นพูดดีอีกคนนึงที่มาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าเรามีเจ้าหนี้ที่ไหนเราไปยืมเงินใครที่ไหนเธอเราไม่มีเจ้าหนี้เว้ยเราจัดการตัวเองทำไมคุณถึงบอกว่าประเทศของเราเป็นหนี้เป็นหนี้ใครเหรอเมืองหลวงของเราก็ยิ่งใหญ่ประเทศของเราเป็นประดุจดังทองคำจะมีหนี้ได้ยังไงมองดูดีๆสิมองในทุกๆมุมบ้านของเรามันสะอาดอยู่แล้วใครมาทำให้บ้านของเราสกปรกคืออันนี้น่าจะหูหนวกตาบอดเลยนะคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่ากัมพูชาเป็นหนี้เนี่ยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพนักงานชาวจีนช่างสีก็คนจีนสนามก็ของจีนแล้วบอกว่าจีนไม่เกี่ยวได้ไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าซีเกมครั้งที่32ในปี 2023 ทำให้ทั่วโลกรู้จักกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนๆกีฬาเขาตามมาเชียร์เราเยอะนะแฟนอเมริกันก็มาตามเชียร์เยอะนะนักกีฬาของเราเนี่ยอเมริกันเพียบเลยบรรยากาศในการแข่งขันดีมากสถานที่ดีมากการบริการดีมากห้องพักดีมากไม่มีใครกล้าว่ากัมพูชาของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพอเถอะฉันรับมันไม่ไหวแล้วทำไมเราถึงต้องเป็นคนโง่ที่อวดรวยด้วยคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะฮะไปคอมเมนต์เอาไว้เป็นภาษาอังกฤษนะครับโดยบอกว่ากัมพูชาติดหนี้จีนเท่าไหร่รู้ไหมแถมตอนนี้ยังอยากกู้เพิ่มอีกแต่คนกัมพูชากลับไม่รู้เรื่องว่าประเทศของตัวเองเป็นหนี้ ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะโอ้แอดก็เพิ่งรู้นะครับคุณผู้ชมครับว่ามีชาว Cambodia บางคนยังหูหนวกตาบอดไม่รู้ว่าประเทศตัวเองมีหนี้สินขนาดไหนนะฮะอันนี้เรียกได้ว่าแย่มากๆนะครับส่วนเรื่องของการบริหารงบประมาณแผ่นดินอย่างที่ฮุนเซนบอกเนี่ยนะไอ้บอกว่ามีงบในการจัดการการแข่งขันกีฬาเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่หลอกลวงประชาชนชัดๆนะส่วนใครที่เชื่อก็คงจะมีสติปัญญาอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าเป็นชาว Cambodia ขั้นพื้นฐานเลยนะฮะเพราะไอ้การจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเอาแค่งบประมาณแผ่นดินของ Cambodia ไม่พอจ่ายหรอกครับถ้าไม่ได้เงินสนับสนุนจากจีนหรือว่าเงินจากสแกมเมอร์เนี่ยซึ่งแอดเชื่อว่าน่าจะเป็นเงินสแกมเมอร์มากกว่านะครับเพราะทีแรกเนี่ยฮุนเซนบอกว่าจะเก็บค่าอาหารค่าที่พักจากนักกีฬาและเขาก็เปลี่ยนใจนะครับเพราะว่ากลัวเสียหน้าแล้วก็บอกว่าเขาจะไม่เก็บเลยไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าที่พักหรือว่าค่าเดินทางแต่ในการแข่งขันนักกีฬาไทยของเราก็ยังเจอปัญหาอยู่แล้วครับและสุดท้ายเขาก็จัดการแข่งขันผ่านไปได้แล้วตัวเงินที่ปรากฏขึ้นมาที่บอกว่าเป็นงบประมาณที่หารเฉลี่ยเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่งบจริงแล้วครับเขาน่าจะเอางบจากฮุยวันกรุ๊ปของหลานตัวเองที่ไปฟอกแล้วเรียบร้อยเงินจากเฉินจือที่เอาไปฟอกแล้วเรียบร้อยเนี่ยเอามาจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งที่ผ่านมาเพราะว่ามีเงินอุดหนุนเงินอัดฉีดเงินอะไรตามมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นเงินสดๆที่เอาใส่ซองแจกนักกีฬาเนี่ยรวมถึงนักกีฬาโอนสัญชาตินี่ก็มีค่าตัวไม่ใช่น้อยๆนะฮะชาว Cambodia บางคนก็เริ่มตาสว่างขึ้นนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงเชื่อคำพูดคำโกหกของฮุนเซนคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ